สวัสดีค่ะทุกคน พี่ชื่อ Pensri ชื่อเล่นชื่อหวานค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำหนังสือที่พี่ลองอ่านด้วยตัวเอง แล้วก็ทดลองฝึกใช้ด้วยตัวเองเนาะทุกคน เทคนิคนี้พี่อยากจะแนะนำให้ทุกคนที่กำลังอยากจะฝึกฝนตัวเอง หรือว่าอยากจะฝึกตัวเองให้อ่านภาษาอังกฤษได้ได้ดีได้เก่ง แล้วก็สามารถพูดอ่านเขียนได้ แล้วก็สามารถทำงานกับฝรั่งได้ด้วยทุกคนนะ หนังสือที่พี่มีอยู่ตอนนี้มีหลายเล่มมาก ต่อไปพี่ก็จะทำเป็นรีวิวว่าเล่มไหนพูดถึงเรื่องอะไรแบบนี้ แต่วันนี้พี่ก็จะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าที่พี่อ่านไปมีเล่มไหนบ้างเนาะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบอ่านนะ ก็สามารถซื้อหากันมาได้นะทุกคน เพราะว่ามีแต่หนังสือดีๆทั้งนั้นเลย หนังสือเล่มนี้ Rich Dad Poor Dad ก็ดีสุดๆเลยทุกคน แต่เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเป็นทุกเล่มเนาะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรยังไง แต่ว่าเรื่องใหม่ล่าสุดของพี่เนี่ย หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดก็ก็เพิ่งมาเนาะ Chosen uh, Your Enemy Wisely ก็เล่มนี้ยังไม่ได้เริ่มอ่านเลยทุกคน แต่ว่าพี่ก็จะเริ่มอ่านนี่แหละพรุ่งนี้เนาะ แต่ว่าอยากจะบอกให้ทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่อยากเก่ง อยากที่จะพัฒนาตัวเองต้องฝึกฝนไปด้วยกันค่ะเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาทำเป็นรีวิวแล้วก็ดูคลิปสั้นของพี่ไปพร้อมกันเนาะทุกคน เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกแน่นอนจ้ะ